บ้านโพธิ์ทับช้างพบกับทีมจันทร์ประสิทธิ์นะครับเทศบาลโพธิ์ทับช้างนั้นอยู่ในชุดเสื้อสีชมพูกางเกงดำถุงเท้าดำ นะครับส่วนทีมจันทร์ประสิทธิ์นั้นอยู่ในชุดสีแดงทั้งชุดนะครับ มาดูรุ่นเล็กลูกหลาน อย่านมหรือยังก็ไม่รู้เนี่ยบางคนนะ ผู้ที่หมายเลข 10เอาละส่งให้เพื่อน ได้ผู้รักษาประตูของเทศบาลนครเทศบาลโพธิ์ทับช้าง นะครับ ทีมจันทร์ประสิทธิ์ฟาวรวมครั้งที่หนึ่ง อ๋อ ทีมเทศบาลวัด เทศบาลโพธิ์ทับช้างฟาวรวมครั้งที่สองนะครับ ครับตอนนี้จันทร์ประสิทธิ์เป็นฝ่าย ลุกอยู่ในแดนของเทศบาลโพธิ์ทับช้าง โอ้โหส่งลูก ให้สัญญาณกันนะครับเล่นหมายเลข9หมายเลข10ของจันทร์ประสิทธิ์เลี้ยงลูกเข้าไป โอ้โห เล่นหมายเลข8ซ้ำไม่เข้า นะครับตอนนี้สีแดงนะครับทีมจันทร์ประสิทธิ์ นะครับเป็นฝ่ายลุก จันทร์ประสิทธิ์สกัดลูกออกข้างมันเป็นลูกคิกอิน นะครับด้านข้าง นะครับแย่งลูกเขาอยู่จันทร์ประสิทธิ์ได้ไปแล้วไปเล่นหมายเลข10เอาส่งให้เพื่อนตัดหลังให้นึงไม่เป็นไรได้เล่นหมายเลข7เดิน เล่นหมาย ลูกของเทศบาลโพธิ์ทับช้างตัดลูกออกเดี๋ยว หมายเลข10ของจันทร์ประสิทธิ์ยิงของเทศบาลโพธิ์ทับช้างอาจารย์ประสิทธิ์ได้บอลไปหมายเลข10นะครับหมายเลข7ตัดลูกไปโอ้ประตูตัดลูกไว้ก่อน หมายเลข10ยังไม่ยิงหมายเลข7ได้ลูกเป็นของจันทร์ประสิทธิ์นะครับ แล้วยังไง ติดบล็อกของผู้เล่นเทศบาลโพธิ์ทับช้าง ลูกนี้ครั้งที่หนึ่ง เทศบาลโพธิ์ทับช้างลำเลียงลูกมาจันทร์ประสิทธิ์สกัดลูกได้เดี๋ยวไปเล่นหมายเลข10ลำเลียงลูกเข้าไป นะครับส่งให้เพื่อนโอ้โหพลาดไปแล้ว เทศบาลจับไม่ได้อาจารย์ประสิทธิ์ได้ลูกเล่นเดี๋ยวไปเล่นหมายเลข6นะครับเล่นหมายเลข10จับลูกมา ครับเทศบาลสกัดลูกต่อ เดี๋ยวไปเล่นหมายเลข7แย่งลูกอยู่จันทร์ประสิทธิ์ ทีมจันทร์ประสิทธิ์ก็เรียกสาประตู มาก็ได้เอ้า โอ้ ครับลูกนี้พลาดนะครับ ส้มหล่นใส่เบอร์10ผู้เล่นหมายเลข10ของเทศบาลโพธิ์ช้างนะครับซ้ำลูกเข้าไปนะครับนำไปแล้ว1-0ไม่เป็นไรครับเวลายังมี นะครับจันทร์ประสิทธิ์เริ่มเล่นใหม่ นะครับโดยผู้เล่นหมายเลขแดงนะครับเสื้อสีแดง เลี้ยงเข้าไป ไม่ได้นะครับลูก นะครับเป็นคนนี้นะครับติดไว้ นะครับก็สีแดงเตะคืนให้ เทศบาลโพธิ์ช้างลำเลียงลูกขึ้นมา สาประตู รับลูกไว้ได้ เลี้ยงให้เพื่อนนะครับทีมจันทร์ประสิทธิ์นะครับ สีแดงลำเลียงลูกมาแล้วตัวเล็กเดี๋ยวออกไม่ผ่าน สีแดงได้ ครับเปลี่ยนตัวเอาผู้เล่นหมายเลข7ลงมาใหม่ นะครับเบอร์10ของจันทร์ประสิทธิ์เลี้ยงลูกมาส่งแล้วไปติดเพื่อนหมายเลข7ของโพธิ์ช้างสีแดงสกัดลูกได้โดยผู้เล่นหมายเลข10โอ้โห เลี้ยงยิง ชาติชายเพียงศรีพงศ์นะครับนายกสมาคมกีฬาจังหวัดพิจิตรและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับให้การสนับสนุนบอกมาดูลูกๆหลานๆเล่นกันเต็มที่สนุกอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันพ่อไม่แน่นะครับอาจจะจัดฟุตซอลเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพ่อให้ มาดูกันต่อในสนามสีแดงโดยที่หมายเลข6ล็อกหลบ ให้ หมายเลข10ส่งไปแล้วออกริมสนามขวาหมายเลข7เลี้ยงเข้าไปยิง เข้ามาแล้ว โอ้โห ตอนนี้ทำประตูขึ้นมา1-1นะครับเหลือเวลาอีก เล็กน้อยนะครับการแข่งขันครึ่งเวลาแรกเอาละ ครับ โดยผู้เล่นหมายเลข7ของทีมจันทร์ประสิทธิ์นะครับ ปีนี้นะครับมี ผู้เข้าร่วมนะครับสนใจส่งทีมร่วม100 กว่าทีมนะครับทั้งหมดนะครับ สิบล็อกหลุด2จังหวะ3จังหวะไปแล้วส่งให้เพื่อน ไม่ผ่านเทศบาลโพธิ์ช้าง เอาแล้วเทศบาลโพธิ์ช้างต้อง เทศบาลสกัดลูกออกข้าง โดยผู้เล่นหมายเลข7ของเทศบาลโพธิ์ช้าง
เจ๊ไม่ต้องจริงจังก็ได้เจ๊
ช่วยดูลูกบอลให้ด้วย จันทร์ประสิทธิ์ได้คิกอินเข้ามาเริ่มเล่นโดยผู้เล่นหมายเลข10กับหมายเลข7ครับส่งให้เพื่อนออกข้างไปแล้วครับเทศบาลโพธิ์ช้างได้ตัดลูกมา โดยผู้เล่น นะครับมาส่งให้ผู้เล่นหมายเลข7กัปตันทีมนะครับตัวใหญ่เอาละจันทร์ประสิทธิ์ทันไม่ทัน ไม่ทันนะครับโดยผู้เล่นหมายเลข10ทันไม่ทันผู้สามตีส่งลูกมาให้ผู้เล่นหมายเลข7ของจันทร์ประสิทธิ์เลี้ยงหลบเทศบาลโพธิ์ช้างมา2คนแล้ว3ส่งให้เพื่อน ไม่ส่ง ครับโดนเทศบาลโพธิ์ ช้างตัดลูกไปเบอร์10กับเบอร์7เล่นเปิดมุมสองจังหวะเบอร์10ยิง ไม่ลงเอาติดเพื่อน เอาโดนเทศบาลโต้กลับทันไม่ทัน เอาละเบอร์10กับเบอร์6เอาเบอร์10ยิง โอ้ อ้าวจันทร์สิทธิ์โดยเพื่อนหมาย10แย่งลูกคืนได้เลี้ยงเอาเลี้ยงเอาเอา เอา ยิงเบอร์9ยิงโอ้โห ไม่ตรง โดยผู้เล่นหมายเลข7เปิดมางัดมาให้เพื่อนหมายเลข7ขยับเอาแล้วผู้เล่นหมายเลข9ได้หรือไม่ได้เอา โอ้ ครับ โอ้ทับช้าง ลำเลียงเข้าไปโดนจันทร์สิทธิ์สกัด โอ้ทับช้างนะครับ ผู้รักษาประตูจันทร์สิทธิ์รับไม่ได้วางลูกมาเหลือ4 วินาที ให้ผู้เล่นหมายเลข8หมายเลข6นะครับ ลง ครับจันทร์สิทธิ์ เปิดให้เพื่อนนะครับหมายเลข7ทำลูกออกไปนะครับเทศบาลโพธิ์ทับช้างได้คิกอิน หมายเลข7ได้ลูก ส่งให้หมายเลข9นี่นะครับสเต็ป ใช้ได้เล่นหมายเลข10นะครับมาแล้วให้หมายเลข7หมายเลข7ไปแล้วไปเปิด โอ้ จันทร์สิทธิ์ได้เล่นคิกอินเข้ามาเอาเล่นหมายเลข10กับหมายเลข7ครับคืนให้หมายเลข10ไป หมายเลข6ฟาวล์ นะครับเทศบาลโพธิ์ทับช้างฟาวล์รวมครั้งที่1นะครับในครึ่งเวลาหลัง นะครับจันทร์สิทธิ์เล่นคิกอินเข้ามา เล่นหมายเลข7ได้ลูก ครับหมายเลข10ได้ ครับโดนเทศบาลโพธิ์ทับช้างแย่งสกัดไปโดยผู้เล่นหมายเลข7เลี้ยงเดี่ยวไปเลี้ยงเดี่ยวไปทันไม่ทัน โอ้ยตาม เอา ช่วยกันสกัดไว้ผู้เล่นหมายเลข10ไปช่วย ล็อกลูกหลบมาได้โอ้โหสวยงามครับ2 คน 3 คน โอ้โห
ไม่มาช่วยเลย
ครับ เทศบาลโพธิ์ทับช้างได้คิกอินเข้ามา
ลุ้นลุ้นลุ้นเหินเลย ไปช่วยสิลูก วิ่ง
เบอร์5กับเบอร์7
ไปดิไปพัด ไป
โอ้โหไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข7ส่งให้หมายเลข5ของเทศบาลโพธิ์ทับช้าง นะครับ เทศบาลโพธิ์ทับช้างได้ เปิดมุมเข้ามา คิกอินเข้ามา แต่พระติดโกงได้ตัดมาให้เพื่อน ไม่ผ่าน เทศบาลโพธิ์ทับช้างได้ลูกโดยผู้เล่นหมายเลข7นะครับตอนนี้เทศบาลโพธิ์ทับช้างบุก อยู่ข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวผู้เล่นหมายเลข7ยิงโอ้ นะครับ เริ่มเล่นใหม่นะครับเวลายังมี นะครับทีมจันทร์ประสิทธิ์เริ่มเล่น เขี่ยลูกออกหน้านิดนึง
เขี่ยลูกออกหน้า
ฟังเสียงอีกเริ่มเล่น นะครับเดี๋ยวเล่นหมายเลข9เขี่ยให้10หมายเลข10ของโพธิ์ทับช้างแย่งลูกได้
เต้ไม่รู้
ครับจันทร์ประสิทธิ์ได้ที่กินไปผู้เล่นหมายเลข10ไปแล้วไปให้หมายเลข7หันไม่ทันโอ้ทัน
ล้ม
ถือให้
ยังได้เร็ว
นะครับเทศบาลโพธิ์ทับช้างเดินเล่นหมายเลข5นะครับสกัดลูกได้ลำเลียงขึ้นมาเปิดมาติดเล่นหมายเลข6นะครับหมายเลข6สกัดไว้เดิน ครับมาติดเทศบาลโพธิ์ทับช้างเดินไปเล่นหมายเลข5
ได้
นะครับเทศบาลช้าง ได้เล่นคิกอินเข้าไปใหม่ โดยผู้เล่นหมายเลข7เล่นกับหมายเลข5นะครับถือหมายเลข7เลข7เลี้ยงไป จันทร์ประสิทธิ์สกัดลูกไว้ได้ โดยผู้เล่นหมายเลข10นะครับให้ผู้เล่นหมายเลข7นะครับ ให้ผู้เล่นหมายเลข9ไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข2ของเทศบาลโพธิ์ทับช้าง เหยียบเข้ามาแล้วลูกแรกของพี่จันทร์ ผู้เล่นหมายเลข10ยิง นะครับเทศบาลโพธิ์ทับช้างไม่เข้ากรอบนะครับ จันทร์ประสิทธิ์เริ่มเล่นขึ้นมาใหม่ นะครับเล่นหมายเลข10ให้หมายเลข7ผู้เล่นหมายเลข5ของเทศบาลโพธิ์ทับช้างเลี้ยงลูกไป ไม่เป็นประตู โมโหบอกยิงไม่เข้า ออกนอกเขต วงกลมด้วยลูก ส่งลูก ผู้เล่นหมายเลข7ของจันทร์ประสิทธิ์ลำเลียงลูกไปลำลูกไปไปหยุด เล่นหมายเลข2ของเทศบาลโพธิ์ทับช้างสกัดลูกไว้
ซัดเลย
โอ้โห เทศบาลโพธิ์ทับช้างโดยผู้เล่นหมายเลข7วิ่งสกัดลูกไม่ได้ผู้เล่นหมายเลข5โพธิ์ทับช้าง โดนทีมจันทร์ประสิทธิ์เล่นหมายเลข10สกัดลูกออก เทศบาลโพธิ์ทับช้างคิกอินเข้าไปโดยผู้เล่นหมายเลข7
ที่สองเท่าไหร่พัน
รุ่นจิ๋วนี่สุดยอด นะครับครับขอเสียงตบมือให้นักกีฬาอีกครั้งครับ ผู้เอกของรายการนะครับทีเดียวนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านนายกชาติชาย เจียนศรีพงศ์นะครับนายกสมาคมกีฬาจังหวัดพิจิตรและนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับที่ให้เกียรติมานั่งชม คู่เอกของรายการปิดท้ายรายการในรุ่น9ขวบ นะครับและมอบและ11ปีผ่านไปแล้วต่อจากการแข่งขันขอ
ไว้ลูก
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
ได้
กดไลค์หน่อยกดไลค์กดไลค์
มดแดงดีกว่า
มดแดงเล่นบ้านเลย
เร็ว
มดแดงเล่นบ้าน
เร็วเร็ว
ไม่รู้จะมองตรงไหน
พ่อแม่ อะไรอย่างนี้ครับ